สวัสดีค่ะพี่น้องช่วงแล้งๆเนาะหลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิต นาปีแล้วก็ สิมาปลูกผักเนาะพี่น้องค่ะหลังจากปลูกผักแล้วก็สิเป็นฤดูผลไม้เด้อค่ะ แต่ว่า มะยงชิดสาวหม่องก็บ่ทันได้เป็นหน่วยปานใดดอกสาวหม่องก็มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตสวนหลังบ้านเด้อค่ะสวนหลังบ้านแบบรกๆนะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จเก็บเกี่ยวเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จเนาะหรือว่าเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางเฮานี่ล่ะ เสร็จแล้วก็สิมา บำรุงเอาต้นไม้หลังบ้านของเฮาแล้วก็ปลูกผักแต่ว่าหลังจากปลูกผักเสร็จพุ่นละไข่สาวหม่องก็สิขนเฟียงมาปก เหง้าทุเรียนที่ปลูกใหม่เด้อค่ะ แล้วสาวหม่องสิอัปเดตทุเรียนให้เบิ่งเด้อพี่น้องทุเรียนปลูกใหม่ช่วงหน้าแล้งนี้สาวหม่องสิบ่เอาหญ้าออกเลยเด้อค่ะ ถ้าหญ้าออกนี่ก็แดดเผา แดดเผาฮากเพิ่น ต้นนี้ก็บ่อยากใหญ่จักเที่ยค่ะทุเรียนพันธุ์นกหยิบนะพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งนี่ แต่ว่าก็เขียวดีอยู่ค่ะสาวหม่องหดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ค่ะ ใบเขียวงามดี นี่ค่ะ สาวหม่องตัดยอดตัวค่ะเพราะว่าแมงกินยอดเพิ่นสาวหม่องก็เลยตัด ทุเรียนหลังบ้าน ปลูก 3-4 ต้นค่ะปลูกทุเรียนไว้หลังบ้านก็งามเติบอยู่ค่ะ สุเทือสาวหม่องปลูกพันธุ์หมอนทองบัดนี้ปลูกแล้วก็ตายปลูกแล้วก็ตายก็เลยเอาพันธุ์นกหยิบมาเบิ่งเพิ่นว่าทนว่าซั่นพี่น้องสาวหม่องก็เลยเอามาปลูกเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดค่ะทนเติบอยู่ค่ะ ที่แรกสาวหม่องคิดว่าสิเพิ่นสิเป็นโรคแล้วตัว บัดนี้สาวหม่องก็ใส่อันนั้นพี่น้องขาใส่ปูนขาว ปูนขาวหดแล้วก็ว่านอาทิตย์ละครั้งแต่ตอนนี้สาวหม่องบ่ค่อยได้ว่านอาทิตย์ละครั้งค่ะเพราะว่าฤดูแล้งถ้าหน้าฝนสาวหม่องสิว่านอาทิตย์ละครั้งเลยค่ะปูนขาวเพื่อบ่ให้เกิดเชื้อราได้ผลอีหลีเด้อค่ะ ไปมาเบิ่งอีกต้นต่อไปพี่น้องอันนี้พันธุ์หมอนทอง พันธุ์หมอนทองปลูกปีกายเนี่ยค่ะ บ่อยากไปหน้ามาหลังปานใดฟังเบิ่งเป็นใบจุดๆเด้อค่ะพี่น้องท่านใดฮู้ว่า สาเหตุเกิดจากอิหยัง ก็แนะนำสาวหม่องนำแน่เด้อค่ะนี่ ใบเป็นจุดๆแบบนี้ค่ะต้องใส่อีหยังหรือว่าจั่งใดก็แนะนำมาบอกนำแน่เด้อค่ะ สาวหม่องก็บ่แม่น นักวิชาการหรือว่า ฮู้ปานใดเนาะ แต่ว่าของลุงสาวหม่องก็ ฟังเบิ่งสิเป็นดอกเป็นหน่วยอีกปีนี้จะเป็นดอกเดือนใดส่วนมากเป็นดอกเดือนมกราเด้อค่ะปีกายนี่ได้กินจงไว้3หน่วยเป็นหน่วยค่ะของลุง แต่ว่าสาวหม่องเอามาปลูกนี่ประมาณ4ต้นค่ะ นี่ สี่ต้นขาวๆค่ะ ปลูกเพราะอันว่าได้ปลูกน้ำเพลินเนาะปลูกทุเรียนหลังบ้าน ก็พอได้นั่นอยู่ค่ะ ปลูกทุเรียนสวนหกๆหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่าก็งามอยู่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งปลูกเม็ด มังคุดปลูกเม็ดค่ะ เป็นอีหลี แต่ว่าหญ้าขึ้นก่อนลกเคลียร์ให้นี่ก่อนพี่น้อง ช่วงแล้งๆสิ ช่วงแล้งๆกล้องก็บ่อยากโฟกัสปานใด ปลูกเม็ดก็คือว่าสิขึ้นสมองกาใส่ถุงซ้ำไว้ก่อน นี่ค่ะต้นใหญ่เติบอยู่ตัวนี้กาเม็ดอ่ะมังคุดซื้อมาจากตลาด บ่คิดว่าสิเป็นหน่วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นพูนพี่น้องย่างลัดเลาะไปนี่ละ ย่างลัดเลาะไปในป่าในหัวนี่แหละ ไปเบิ่งต้นหนึ่ง นี่ค่ะอยู่หลังเรา นี่ค่ะ อยู่หลังยุ้งฉาง กำลังงามค่ะ ก็หดน้ำหดทุกมือเด้อค่ะสมองหดช่วงเช้าแต่ช่วงแลงสมองบ่ได้หดเดี๋ยวให้เพิ่นแลงอีหลีสมองก็สิหดน้ำ ช่วงเช้าช่วง1:30หดน้ำทุเรียนแล้วก็ บ่าย 3:30สมองสิหด บ่เป็นหยังดอกค่ะช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันแห้ง อันนี้ต้นเงินแปรเด้อค่ะต้นเงินแปรสำหรับปลูกเอาไว้ข้างเราเหน็บเราเนาะคนแต่เก่าเขาเชื่อกันว่าอัน ปลูกแล้วอัน กันขโมยว่าซั่นต้นเงินแปร อันนั้นก็ต้นลิ้นจี่เด้อค่ะลิ้นจี่กำลังปงใบ <laughs> แม่สาวมาเก็บพูติ
ว่าดีกันเด้นี่
<laughs> เก็บพูตินะ
พูดว่าพอพูมืออื่นมันพระ
มื้ออื่นวันพระพี่น้อง เก็บไปวางพระภูมิหกหกท่านมีเวลามาตัดใบกล้วยกำลังเฮ็ดหนานปลูกผักค่ะก็เลยบ่ได้ว่างมาเฮ็ดบ้านเดี๋ยวให้แล้วอยู่พุ่นก่อนปล่อยแหวงสีก่อนค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งบักยงชิดหลังบ้าน มันเป็นดอกประมาณเดือนมกราช่วงกลางเดือน เป็นพร้อมดอกบักม่วง แต่ว่ากับบ่ฮู้กันปีนี้มันสิเป็น ตรงตามฤดูบ่ค่ะ บักยงชิดปีกายนี่ก็ดกอยู่ค่ะแต่ว่าหล่นเกือบเบิด ปีนี้สิดกให้บ่ นี่ค่ะต้นใหญ่เติบแล้วค่ะ ปลูกได้5 ปีแล้วค่ะ ปีกายนี่ ว่ามันปลูกได้4 ปีกว่าแล้วค่ะ ปีกายนี่3 ปีครึ่งปีนี้ก็ได้4 ปีนิดๆนี่ค่ะต้นใหญ่เติบอยู่ งามอยู่ค่ะ แต่ว่าขาโฮมบักขามพี่น้องพุ่นนะ โฮมบักขาม มันโฮมอันนี้ ใบกล้วยกระคางอันนี้ พลูก็เหี่ยวบ่ได้หดน้ำปานใด ใบเหลี่ยมหยาบๆอยู่ค่ะ อันนี้พันนกหยิบนี่ ฟังเบิ่งสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวช่วงนี้ก็สิหาฝุ่นมาใส่ละค่ะ เอาฝุ่นขี้หมู ฝุ่นขี้งัวสาวหม่องย้านเป็นโรคก็เลยบ่อยากใส่ เอาเฟียงมาปกหดน้ำเปียกๆแล้วก็หดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เอาน้ำหมักหดค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฟังพุ่นเป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ที่เป็นดอกปีกายนี่ค่ะ นี่ ฟังเบิ่งปีนี้สิเป็นหน่วยดกบ่ สิเป็นหน่วยส่ำใดกะรอมาลุ้นกันเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะถ่าย เพราะข่าวๆอัปเดตทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้หลังบ้าน หลากหลาย มีถึงมักยงชิด ทุเรียน แล้วก็ลิ้นจี่เนาะค่ะ แล้วก็มังคุดที่ว่าบ่ทันได้ให้ผลผลิตดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิถ่ายให้เบิ่งค่ะ แล้วก็กล้วยหอมทองค่ะ แต่ว่าใบ ช่วงนี้ต้นบ่งามเด้อค่ะบ่ได้ตัดใบค่ะแต่ยากเฮ็ดข้าวตากข้าวอยู่ก็เลยบ่ทันได้มีเวลามาตัด เดี๋ยวแล้วปลูกผักก็ค่อยสิมีเวลามาทำความสะอาดค่ะ นี่ก็พลูค่ะพลูงามๆแต่ว่า น้ำก็บ่ได้หดปานใด ลมหนาวมากะตันดังค่ะ เอาแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวหม่องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่มื้ออื่นพี่น้องสาวหม่องสิไปถ่ายหยังก็ฝากเป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ